มาพี่น้อง เลิกงานมา จัดซะหน่อย ครับนี่ สายจวด สายจวดนะครับ เขาเรียก water ice water ice น้ำแข็ง ครับ อันนี้ ขอกิน น้ำปานะ นะครับ คนเดียวอีกเหมือนเดิมนะครับ โอ้เข้มไปบ่วะ โอ้หลาย หลายแล้ววะ เออที่เปิดมีไหมเนี่ยเออ ได้เวลาแล้ว จวด โอ้เป็นฟองดีนะ อืม ลงไปเลย ว้าตักแล้ว น้ำใสๆเลย บ่มีกับแกล้มวันนี้ กินอะไรดี มีอย่างว่าเนี่ย แจ่ว เกียดไปหามะม่วง แต่อยากกินเปรี้ยวๆนะ มะนาวสไลด์เลย มะนาวสไลด์ ครับนี่ หน่อย นี่ครับจื๊บ อืม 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 เปรี้ยวแท้อืม อืมดีดี อืม โอเคเยี่ยมจับเปรี้ยว กินแปลกวะ มาพี่น้อง จวด หวานเจี๊ยบ ลองมานะครับ มะนาวดีมาก นี่ หั่นบางๆ กินกับแจ่ว สดชื่นเลย สวง อืม พอ ครับ สองชิ้นพอ นี่ดีกว่า สุดยอด